รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โพลีพลัสจัดให้
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สวัสดีครับทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวันนี้ของคุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธง ในยามเช้าอย่างนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้ตรงกับวันที่ 14 เมษายนสงกรานต์ไม่ใช่แปลว่าแค่การเล่นไล่สาดน้ำกันไม่ใช่ สงกรานต์แปลว่าการเปลี่ยนชีวิตการเริ่มต้นชีวิตเรียกได้ว่าเป็นวันปีใหม่ไทยใครจะไปทำงานทำการที่ไหน ก็ต้องเวียนแวะกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ไปเพื่อไปพบหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้อง จะอยู่ไกลแค่ไหนพลัดพรากจากกันอย่างไรก็ต้องหาอากาศมาเจอกันไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ทำการขอขมานากรรมอโหสิกรรมและเอาผ้า เช่นผ้านุ่งผ้าห่มนะครับไปมอบให้นะครับปัจจัยต่างๆไปมอบให้ร่วมกันทำอาหารไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่วัดนี่ครับบรรยากาศผมเก็บภาพให้ดูนะครับสงกรานต์หลวงพระบางนี่ผมไปหลวงพระบางโอ้โหบรรยากาศยังมีความสุขมีการเลือกคัดเลือกประกวดแข่งขันนางสังขารครับเขาเรียกนางสงกรานต์ว่านางสังขารของเราก็จะมีนะครับมอญนะครับที่สมุทรปราการเขาก็จะมีนุ่งลอยชายนะครับ เล่นน้ำสงกรานต์ประกวดและมีการเล่นแบบโบราณนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับถ้าใครพลาดสงกรานต์ในประเทศไทยแบบว่า13 14 15ไม่ทันเขานี่ต้องไปที่ไหน กาญจนบุรี เมืองกาญจัดล่าสุดผมจะบอกให้ฟังใครพลาดเนี่ยเขาจะรู้กันเลยต้องไปเล่นน้ำเมืองกาญทุกปีคนเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนจะเกิดอุบัติเหตุเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยปีนี้เขาห้ามดื่มสุราหรือขายสุราในวันสงกรานต์ปีนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะครับควรจะแขวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวหลวงปู่ทวด พระรอด พระราหูทรงครุฑเนี่ยติดตัวไว้ด้วยนอกจากไม่ประมาทแล้วก็ต้องระวังมีสิ่งป้องกันคุ้มครองตัวเองสำหรับแฟนรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณผมต้องแนะนำอย่างนี้นะครับวัดต่างๆจะอัญเชิญพระสำคัญออกมาแห่แหนให้ประชาชนสรงน้ำ 2ตั้งพระสำคัญไว้ในวัดให้คนสรงน้ำ 3พระที่บ้านของเรา ตลอดปีอยากย่ายฝุ่นละอองเต็มเอามาสรงน้ำทำความสะอาดใช้น้ำอบน้ำปรุงสงอีกทีหนึ่งก็เอาพระที่พ่อแม่บูชาเนี่ยนะครับมาสรงน้ำกันนะครับพ่อสรงน้ำพระหน่อย สรงน้ำพระเนี่ยคือความร่มเย็นเราก็น้ำอบน้ำปรุงนะครับใส่นะครับเนี่ยเรามีน้ำอบน้ำปรุงนะครับใส่ผสมเข้าไปนะครับก็จะหอม ลอยดอกมะลิ อยู่มาทั้งปีฝุ่นละอองเต็มไปหมดแล้วก็มาขัดทำความสะอาดถูนะครับ ท่าน ปวดไหล่เหลือเกินช่วยหายทีเถอะนี่เราเขานึกอะไรเขานึกสิ่งที่เป็นมงคลนะครับเราก็นึกถึงว่าวันนี้น้ำเนี่ยมันชื่นใจเย็นฉ่ำเป็นมงคลอ่ะแม่อ่ะขัด หลังจากเราสรงน้ำพระเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะหาผ้าสะอาดสะอาดนะมาซับที่องค์พระเนี่ยนะครับ การแสดงปฏิบัติต่อพระปฏิมาเนี่ยเหมือนเราได้เข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าแต่พระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าที่บิดามารดาข้าพเจ้าบูชาสักการะไว้ประจำบ้านนี้ เพื่อระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อระลึกถึงองค์พระ มหากรุณาธิคุณพระเมตตาคุณตลอดจนพระบารมีของพระองค์ จงปกป้องคุ้มครอง ตัวข้าพเจ้าบิดามารดาที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ ที่มีท่านเป็นที่เคารพสักการะบูชาในปีพุทธศักราช 2562 นี้จงเป็นปีที่มีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข อยู่ในบ้านนี้จง มีความร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายต่างๆมีความสุขความเจริญในทุกสถานทุกประการจากนี้สืบไปเถิด
คุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง ชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยกล่องใหม่
เมื่อได้ไหว้พระอธิษฐานแล้วนะครับต่อไปเราก็รดน้ำดำหัว ก็คือพ่อแม่นะครับบางคนนะครับเตรียมเลยนะครับว่าสรงน้ำพ่อแม่สรงน้ำพระเนี่ยเอาน้ำแข็งมาอัดใส่ให้เต็มเลยกะแกล้งเต็มที่นะครับคือผมว่าผมไม่ว่าไม่สมควรคือผมไม่เห็นด้วยเลยเวลาเราไปวัดวัดจะจัดสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วก็สรงน้ำพระสงฆ์ ก็เอาน้ำแข็งใส่กันไปเต็มเลยคือจะใส่ทำไมเราสรงน้ำเพื่อแสดงความเคารพไม่ใช่แกล้งพระคือผมว่ามันผิดเพี้ยนไปหมด คือแทนที่ได้บุญกับได้บาปอย่าไปคิดว่าสนุกกับทุกเรื่องได้บางเรื่องต้องละและอย่าปฏิบัติ มันสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ สาธุพ่อแม่ถือเป็นพระอรหันต์ของลูกไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีลูกดังนั้นด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมทั้ง10ประการ ที่ได้เคยประมาทพลาดพลั้งกระทำต่อพ่อแม่ในทางที่ไม่ดีไม่งามนั้นทั้งอดีตชาติอาจเคยกระทำทั้งในชาตินี้ที่ได้กระทำลูก สำนึกผิดลูกขอขมานกรรมขอให้ พ่อแม่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่นี้ถือโอกาสชาตินี้ปัจจุบันนี้ ได้อโหสิกรรม ในวาระที่เป็นมงคลคือวาระวันมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยให้ลูกได้แสดงปฏิบัติกตัญญูขอให้ถือได้การปฏิบัติกตัญญูอย่างนี้เป็นมงคลแก่ลูกและทุกคนที่ได้ทำแบบนี้ได้เถิด ลูกไปทำบุญที่ใดก็ขอให้บุญที่ลูกได้ทำจงสำเร็จแก่พ่อแม่ทุกประการขอให้พ่อแม่จงมีความร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพปรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นที่พึ่งเป็นที่บูชาสักการะและให้ลูกได้ปฏิบัติบูชาไปยาวนานเท่าที่อายุสังขารจะพึงมีเทอญ
เบิกเนตรเบิกโรงเบิกเลิกเบิกชัยเปิดไทยรัฐทีวีจะเบิกเงินได้สมใจดูหมอลักษณ์เบิกอรุณชีวิตคุณจะโชคดีสุขเสมเปรมปรีดวงดีร่ำรวยฟันธง
อายุยืนไป120 ปีเลย
เอานี้ไว้ไหว้พระนะแม่นะ
<laughs> อ่า
เราก็เตรียมผ้าบ้านนอกโบราณนะครับก็ผ้าขาวม้าให้พ่อ แม่ก็จะเป็นเสื้อคอกระเช้าเนี่ยผมเห็นเขาทำกันมาแต่แม่ผมไม่ได้ใส่แล้วเสื้อคอกระเช้าพ่อผมก็ไม่ได้ใส่ผ้าขาวม้าแล้วนี่เรารู้ว่าชอบอะไร สตังค์สตังค์ สตังค์อย่างนี้สำคัญสุดเลยต้องให้อย่าไปหวงอย่าไปงก
แต่งตัวสวยจะไปส่ง ลูกเจริญเจริญยิ่งขึ้น
แล้วพันรวยไหมอ่ะปีนี้
ไม่รวยปีนี้รวยมากเลยลูก
ความเป็นคนดีเนี่ยไม่ต้องไปดูอย่างอื่นนะดูอย่างนี้ถ้าคนบางคนนะครับต่อให้รวยมากมายแค่ไหนก็ตามทีพ่อแม่ตัวเองไม่ดูต่อให้มีชื่อเสียงมากมายแค่ไหนต่อให้มีความเป็นเศรษฐีมากแค่ไหนแต่พ่อแม่ตัวเองยังไม่ดูไม่ปฏิบัติแล้วชีวิตจะมีความเจริญได้ยังไงพ่อสอนผมเสมอว่าทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ผมเห็นพ่อทำแบบนี้กับปู่กับย่ามาตั้งแต่ต้นผมก็ทำอย่างนี้กับพ่อแม่นี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าวให้ทราบเอาละครับอย่าลืมนะครับทุกเช้าพ่อดูหมอลักษณ์เบิกอรุณ ทางไทยรัฐทีวีวันนี้คุณจะเป็นวันดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบานฟันธงวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้